ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มาติดตามเลขนำยายปั่นต่อนะคะเนาะยายปั่นนี่ให้เลขเด่นแม่นขนาดเด้ค่ะเด้เฮามาติดตามเลขยายเบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดนี้ยายสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะอันนี้บ้านเนาะค่ะเนาะ
อันถ้ามันออกอันหาซี่หันได้หลายก็นั่น
บ่อันนี้มันออกสี่ห้า
เขาเน้นให้หาซี่มันมันมาออกสี่หาเลยได้ดอกโตมันน้อย
ครับ ครับ
อื
โอ้ยงวดเมื่อกี้ไม่ได้มาเนาะ
แต่สั่นมันได้หลาย
มคือดีแท้
เสียดายเนาะ
บ่มาหาแม่เว้ยบางหัน
ค่ะ โอ้
อืมโอ
เขาเน้น
ยเสี
้ย
คักคือหยังนี่กับผู้เก่าแหละมาบอก
ยดาย โอ
ครับ
ในฝัน้เด้เขามาบอกผู้เก่านี่แหละ
ค่ะ ภูมิภูมิบ้านนี่บ่ค่ะ
ผู้บ้านนี่แหละ
อ้าคือให้โชครู้แท้ค่ะ
เพิ่นเออ เพิ่นให้โชคใครอยู่ตัวล่ะ
อันภูมิเพิ่นอยู่บ่องใดกับแม่บัดนี้
อันอยู่น้ำเฮียนน้ำซ่านนี่แหละ
จะ อืมเห็นเจ๊ย่าว่าอัน
อืม
อยู่หม่องโพนบ่เจ๊ย่า
อืม
อันโพนใดก็เจ๊ย่าที่เพิ่นอันมาให้เลขดีๆ
โอ้ อันพ่นบกข้อพุ่นแม่ต้นบกข้อห่มบกข้อแม่
ต้นมะข้ออยู่ข้าง้เฮียนขั้ว
โอ โพนบกคอเนาะ
อืม
นั่นล่ะ
ปู่อยู่ห่มบกข้อแม่
ปูนั่นแต่ว่าแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นืเคยเพิ่นเคยสัมผัสแม่เป็นบ่
อ ม
ครับ
งวดนั่นแม่ไปนอนอยู่หันผู้เดียว แม่เครียดแม่สูนให้พ่อแมันบ่อันนี้ความจริงนี่แม่แม่บ่ได้ต้มได้ตัวลูกเด้
ครับ
โอ
ครับ
้
สูนให้พ่อแม่ก็เลยไปกางเต็นท์นอนอยู่ครัวผู้เดียว
อืม
ก็อยู่ใต้ห่มคอเนาะ
ครับ
จังไดจังปอนมือเขาเต้นจังเสีย
โอ้
มือบอกไงแขนใหญ่แขนหนึ่งขาวขาวคือแขนฝรั่งแขนหนึ่งสีดำขนยาว
อื
มาทกขาแม่ดึงขึ้นดึงลงยังสิ
ม อันฝันบ่ค่ะคืออีดี
อันคับไข่คับข้าคือฝันคือบ่ฝันนี่แหม่
รับๆตื่นๆ
เออ แม่ก็เลยว่า ว่ามันพ่อใหญ่ไปหยอกแม่
ครับ
คันว่าพ่อใหญ่ไปหยอกแม่
อืม
คือบ่ได้ยินเสียงหูดซิบแม่ว่าน่ะมือจกเข้าไปในเต็นท์ผ้าเฮาน่ะ
อืม ครับ
โอ้ไปนอนใต้ห่มคอ
เห็นมือเห็นแขน อืมดึงขึ้นดึงลงมานี่โอ้ยบ่แม่น
อืม
จังว่าเป็นตาย้าน
แล้วแขนพ่อใหญ่โสบ่ได้เป็นจังซี่เด้อแม่ว่า
ครับ
จังไดก็มันมาหลอกกูแล้ว
ผีหลอก
ย่านได้บาดนี้แม่ก็เลยระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่นบ่แม่ก็เลยว่าพุท
ครับ
ค่ะ
โธพุทโธพุทโธเพิ่นบ่ย้านพุทโธ
อ้าว
อืม
เพิ่นบ่ย้านพุทโธเพิ่นก็ว่าพุทโธพุทโธสอนแม่แหม
โอ้เพิ่นเว้าสวนคืนเลย
เออ
เว้าสวนขึ้นเลย
ปะโธ่
อืมแม่ก็แม่สิย้านแห้งแม่ก็ตั้งสติได้แม่ก็เลยว่าได้ทองอิติปิโส
ครับ
พุทธคุณธรรมคุณ
อืม
เพิ่นจังเบยออกหนีจากแม่แม่
อืม
อื
แม่ว่าหูเมียขึ้นคักๆโอ้ยคักแล้วกูบาดนี้คันสิมาหาผัวก็ย้านว่าเจ้าของนี่บ่เก่ง
ม
ครับ
ว่า
เดี๋ยวสิว่า
<laughs>
เจ้าของบ่เก่งสิว่ามางอนนะ
เฮาง้อเขาก่อน
เออ
ตัดสินใจอยู่หั่นละเอ้ากูสินั่งสมาธิ
อืม
บ่นอนเลยจนว่าแจ้งแม่จังจังลุกขึ้นมา
ครับ
ป่านนั่นล่ะเพิ่น
โอ
ปะโธ
้
เพิ่นเข้าหาแม่
่
ที่ที่ที่เพื่อนมาฝัน
สิได้
ที่เพื่อนมาเข้าฝันแม่ตลอดคือตรงนี้
อ
เอื
โอ
มสิได้
อ
้
พาไปเบิ่งโฮมคอเนาะค่ะบัดนี้ได้หม้องเอาเลข
อืมนั่นล่ะ
แม่น
แล้ว
มองเพิ่นอ
ปู่
ค่ะบัดนี้
ยู่
เพื่อนเพื่อนชื่ออย่างครับ
ปู่
เพิ่นบ่บอกชื่อแม่
เพิ่นบ่บอก
บ่
แหม
ชื่อเดะ
โอ้โอ้
อืมเพิ่น
เพิ่นบ่บอก
โอ้โอ้
บ่บอกชื่อมีแต่เฮ็ดจังซั่นให้แม่แม่เลย
ชื่อ
ย้านแต่ว่าใจแม่แข็งบ่อยากง้อผัว
ครับ
<laughs>
คือภูมิ
อยู่เบิดคืนจนว่าแจ้งแหม
ไม่ได้นอนเลยบ่แม่
โอ
บ่นอนแล้วแต่มาทีพุทโธธัมโมสังโฆอยู่หั่นแล้วสวดมนต์อันนั้นอันนี้อันใดคือพ่อได้แม่ก็สวดไปแล้วก็แผ่เมตตาให้เพิ่นไปนำไปเรื่อยๆจังซี่นะ
้
ครับ
โอ้ยแม่ย่านนี่
โอ้ย
จนว่าแข็งเบิดแล้วไม่โต
หรือว่าได้พาพอไหวมานอนเอาเลขวะนะ <laughs>
อ่า โอ้งวดงวดที่แล้วถูกไปแปดหมื่น
อืมถ้ามันถือตัวตรงๆอันสิได้หลายก็นั่น
โอ้โตโตโต
โอ้หลายแสนนะแม่เนาะ
เพิ่นให้หาซีเนาะ
บาดนี้
ครับ
อันนี้ตัว
แต่มันออกตัวกลับบ่แม่ทีนี้
มันออกตัวกลับติล่ะกันซั่นก็สิได้หลายอยู่
เอาบาดนี้งวดนี้แม่แม่มักตัวใดเป็น
โอ้
แม่คือมักอันสามตัวนี่แม่คิดในใจมันเจ็ดห้าศูนย์บ่
พิเศษ เจ็ดห้าศูนย์
สามตัว
อืม
แม่มักสามตัวเลยเหรอ
อันอันมักสามตัวนี่คือมักเจ็ดห้าศูนย์คือจังอันห้าแปดแปดห้าศูนย์ไปจังซี่น่ะความในใจของแม่
อืมเจ็ดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์
เออแต่ว่าหาศูนย์เฮาก็ซื้อให้ว่าบนนี่ให้ซื้อติดศูนย์หมดซุตัวเฮ็ดเลขสองตัวคิดใน
ฮะ
อืม
ใจคิดมัก
คิดมักเนาะ
คืองวดนี้บนต้องมีติดศูนย์แม่นว่าแม่
อ
บนต้องมีติดศูนย์
ืมค่ะ
ล่างนี่ให้ซื้อติดหนึ่งเขาเพิ่นเว้าว่าจังซั่นเด้
อืม โอ
เพิ่นว่าให้แยกบนแยกล่างแต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์นี่มันดับต้องเอาขึ้นบนเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
้
โอ
ศูนย์ล่างดับเพิ่นบอกปานนั่นละ
้ ล่างนี่บ่มาเพิ่นมาบอก
ล่างมาบ่ได้มันดับเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อ
โอ้ค่ะเอา
ืม
แม่ก็เลยจับขึ้นบนจนซั่นเด้เดี๋ยวนี้
อืมบอกคักเนาะค่ะเนาะ
เออเพิ่นบอกคักอีหลีแต่ว่ามันสิแม่นบ่หรือบ่แม่นเท่าละมองหันแม่ก็บ่
อ่าเอาเฮา
ครับ
อันนี้
ก็เป็น
อันนี้เป็นความ
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
แนวทางเนาะ
ฝันเป็นแนวทางครับแม่เนาะ
เป็นแนวทางให้เอฟ
แนวทางของแม่ใหญ่
ซี
แม่ก็บ่มั่นใจปานนั้น
ปัน
ครับ
ล่ะเนาะ
โอ้ค่ะนี่
คันคือกูเที่ยนั่นมันก็เป๊ะอยู่เดะล่ะ
บ่
<laughs> แต่ว่ารอบนี้มันสิเป็นจังใดได้ล่ะล่ะ
แม่ปั่นคนมี
อืม
อืม
เส้นเนาะค่ะสื่อสารกับ
ดวงมันสิมาจังซั่นบ่อีกรอบนี้
วิญญาณตัวนี้
อืมก็คือว่าภูมิเจ้าที่ภูมิต้น
อืม
เออภูมิเจ้าที่เออ
ค้อมาให้โชคแม่เนาะ
ผีดึงขาแม่ปั่น
โอ้ ยเพิ่นเฮ็ดคักอีหลี
ผีดึงขาเลยบ่ครับ
บ่เห็นหน้าแขนนี่
โอ้ยย่านกะย่าน
แขนใหญ่เด้คือแขนที่ที่คนนิโกคนฝรั่งจังซั่นน่ะมันเป็นสองแขนเด้เข้ามาจังซี่เนาะแขนนึงก็
โอ้
อืม
บักใหญ่แขนนี่ก็ใหญ่คือกันแต่ว่าแขนหนึ่งดำแขนหนึ่งขาว
จับยกขึ้นยกลงบ่ยาย
จับยกขึ้นทื่นขาแม่อยู่สิแหม
ผีดึงขาทะลุเต็นท์บ่แม่
ผีแหม ทะลุเต้นแหมที่แรกก็ว่ามันผัวไปไปหยอกเพิ่นเคยหยอกแม่นะคันให้แม่เครียด
ทะลุเต็น เออว่าแม่นผัวไปง้อว่า
เออ
ถ้าแม่เครียดแล้วเพิ่นเพิ่น
แม่น
อา
สิไปหยอกให้แม่ใจดีนำทุกครั้งอะนะ
โอ้
ครับอาถรรพ์คักนะครับน้องแม่
แม่ปั่นหัวใจ
เออ
เนาะ
เนาะ
บาดนี้
ผีดึงขาทะลุเต็นท์มา
มันบ่แม่นผัวซะติบาดนี้พ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เครียดให้แม่เพิ่นก็บ่ไปใกล้ติบาดนี้
บ่ ครับ
เออ
ก็จะถ้าจะกลับมาก็กลัวเสียฟอร์มมาแม่เนาะ
เออเกิดเสียฟอร์ม
ผีหลอกก็อดเอาติ
ตัดสินใจอดแม่ก็นั่งสมาธิสวดมนต์เอาเองนั่นแหล้วสวดอยู่หั่นละอยู่ในเต็นท์นั่นละบ่บ่กล้าติงบ่กล้าสู้ฮอดเต็นท์ย้านหลายย้านเพิ่นเตะเข้ามาอีกรู้สึกว่ามันเป็นผีคักแล้วเด้หั่นน่ะบาดนี้
บ่ ว่า
อืม
โอ
โอ้ยย้านคัก้ย้านแน่จังวะสอนสลูกฟังหมดทุกคนเขาสิเชื่อบ่เชื่อก็สร้าง
ครับ
มันแม่นอีหลี
โอ้
แม่นอีหลีแม่บ่ได้ต้มได้ตัวบ่บ่ได้เว้าไปทั่วทีป
โอ
ครั้บ
คักแน่
ย
อืม
ไปแถวไก่พ่นสิได้ระวังตัวค่ะ
แต่ซั่นแม่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สะดวก
เดี๋ยวต้อง
อีหยังนั่นเฮาว่าพุทโธพุทโธแล้วมาว่าน้ำก้นเสยมื้อนี้
อืม
ครับ
โอ้
บัดหา
อืม
บ่ย่าน
สวด
แสดงว่าเพื่อนไม่ย่านเนาะ
เลย
อืมมาสวดพุทธคุณธรรมคุณนั่น บ่สวดนำแม่บาดนี้
เออ
คิงแม่ก็ค่อยเบยออกเบยออกแหมมันเศร้ามึนนี่โตเฮามึนหมดเด้ล่ะ
อื ม ครับ
เขาคักๆนี่มึนหมด ห่วย
อืม
แม่นี่นอนแข็งกระแดอยู่
ครับ
ซั่วสิติงได้รู้สึกแล้วมันติงบ่ได้ง่ายเดิคนผีอำเนาะ
ครับผม
ย้านกระดอก
โอ้เดี๋ยวต้องขออนุญาตพาให้เจ๊ญาพาไปดูสักหน่อยนะครับ
อืมเขาพาไปเบิ่ง
อ่าไปเบิ่งปู่อยู่โพนค้อ
ครับผม อืม
อันทุกครั้งแม่ก็เคยอันจุดธูปบูชาเพิ่นอยู่เรื่อยดอกวันศีลมันพรแม่ก็นึกว่ามันเพิ่นสิอยู่หันแม่ก็เคยไปเฮ็ดบอกฮอดพ่อไปเฮ็ดืฮ้านให้
ครับ อ ม อันนี้ก็เป็นตัวเลขของเจ๊ยาเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปดูโพนค้อนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแม่ปันเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็แนวทาง
ให้แนว
อันนี้เป็นแนวทาง
ฝันเนาะ
ให้เอฟ
ของแม่ปันเนาะ
ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
บัดนี้แอดมินก็จะขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะอันนี้เสนอไว้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแม่ปันเนาะค่ะเด้
เนาะค่ะ
อ
เอาไว้สำหรับคนมักเสี่ยง
ไว้เป็นแนวทาง
มักเล่นลอตเตอรี่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเพียง
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ขอขอบคุณ
เลขฝัน
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะโชคดีค่ะ
ฝันแนวทางของแม่ปันจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
แนวทางนะคะของแม่ปัน
ไปโพนค้อเนาะค่ะเนาะหม้อง
นี่ก็เป็นเพียงแนวทาง
พระภูมิเจ้าที่เพิ่นสิอยู่หั้นเนาะค่ะเนาะ
ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขเท่านั้นนะคะบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วแอดมินขอขอบคุณเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกท่านเนาะ
ค่ะ
โชคดีโชคดีนะคะมันมัน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ก็ขอให้โชคๆมั่นๆขอให้ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกญา พารวยในเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ